คลิปพี่หน่อยดิ มาจากไหนยังไงพี่เขา ไปถ่ายไปคุยพูดจาหน่อยไป อ่ะถือ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่รีสอร์ท จอนนี่อำเภอสิรินธรนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่นักท่องเที่ยวที่ให้กำลังใจผมล้นหลามนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านทั้งมาล่องแพมาจัดเลี้ยงมาทานอาหารร้านอาหารผมนะครับเปิดเก้าโมงเช้าปิด ปิดสี่ทุ่มห้าทุ่มทุกวันนะครับคาเฟ่บรรยากาศดีๆริมทาราริมแม่น้ำริมน้ำนะฮะก็ห้องพักบรรยากาศดีนะครับต้องขอบคุณมากต้องเปิดมาหนึ่งเดือนกว่า เจอพายุฝนแทบทุกวัน แทบทุกวันเลยครับฝนตกอย่างวันนี้ก็ฝนตก หนักเลยก็เลยเพิ่งมาถึง พากันมาปัดกวาดใบไม้จัดแจงเพราะวันนี้มีทีมงานนักท่องเที่ยวมาใช้บริการล่องแพ แล้วก็มาพัก ก็มีทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหารนะครับหากท่านมาอุบลราชธานีอยากหาร้านอาหาร หาที่นั่งกินบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆกินปลาแม่น้ำนะครับแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือที่นี่จอห์นนี่รีสอร์ทริเวอร์วิวนะฮะอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าเมื่อกี้ผมยืนพอดีผมวันนี้ผมเอา ได้ส้มหมูมาฝาก คนสวน ก็เลยเห็นพี่คันหนึ่งขับรถ วีโก้เข้ามาเดี๋ยวไปทักทายหน่อยว่าอะไรแกมาทำอะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เมื่อกี้เห็นผมนั่งอยู่นี่ครับแกเลี้ยวรถเข้ามาแกบอกว่าช่วยมาย่อยยกของหน่อยก็เราก็ผมบอกว่าโทษทีนะพี่ผมเจ็บหลังก็เลยให้น้องชง คนถ่ายคลิป ชงยกผมเดินมาทักทายแกนะครับ สวัสดีครับพี่โอ้มีอะไรเนาะมาโอ้
เอาเป็น
โอ้โห
ที่ระลึกสำหรับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับขออนุญาตขออนุญาตมันคืออะไรพี่ยังไงเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยคือ
ตำรวจ อ่า มันเป็นกระจกแกะสลักอะครับ
อ่าเป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึกจะมามอบให้กับตำรวจของประชาชน
โอ้โหพี่ชายผมก็เพิ่งเคยเห็นนะโอ้มันขนาดนี้เลยพี่นี่
ครับผม อ่าแล้วก็เอาไปใส่กรอบใส่ไฟข้างหลังเอา มันจะสวยมากเวลากลางคืนจะยิ่งงาม
อ่า เหรอ
จะ
มันมันสามารถใส่กรอบได้ใช่ไหม
ใส่ได้ แล้วก็
แล้วผมจะติดสามารถติดผนังได้ไหม
ก็ทำเหมือนกล่องไฟไหม
โทษทีพี่อยู่อำเภออะไรจังหวัดไหนนี่
อุบลนี่แหละ
อยู่บนเหรอพี่
ค่ะ
อยู่อยู่แถวอยู่แถวไหนครับ
แถวโรงเรียนเบญ
แถวโรงเรียนเบน
จ้ะ
โอ
แต่
้
แล้วก็ร้านร้านอยู่ตรงตลาดเจริญศรี
ร้าน
โอ
ร้าน้แกะสลักป้ายหิน
ร้านแกะสลักป้ายหิน
ใช่ร้านบ้านทำป้ายแกะสลักป้ายหิน
โอ้มันสวยมากเลยนะพี่นี่เอาไหนไหนเอายกยกยกลงให้
ระวังระวังมือ
ต้องต้องจะ
กล้องเห็นไหมชัด
ระวัง
ระวัง
ไหมกล้อง
ระวังกระชะกระเชาะนะ
มือนะ
โอ้เอาเอาพี่ผมโอ้มันจะบาดมือไหมนี่ผมก็ทำไม่เป็นนะ
ไปเรียกอีกคนมาดีกว่าไหม
อ่าอ่าเอาเอาลงก่อน
ระวังระวังระวัง
ไม่ได้เลยระวังนิดนึงก็เป๊ะเลยนะ
แป๊ะ
เดี๋ยวเอาเอาเอากล่อง
พี่เอากระดาษกระดาษวางหน่อย
เอากล่อง
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมคะ
เอากล่องมา อ่า
โอ้ย
ลงไปค่อยๆเลย ให้ อ่า
โอ้
รูปใครก็ไม่รู้
กล้องเห็นไหมนี่
ครับ
โอ้โหแบบเท่พี่
อืม
เดี๋ยวเราเอาไฟส่องด้านหลังนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ก็ทำเหมือนกล่องไฟปกตินี่แหละ แล้วก็ใส่ไฟข้างหลังมันก็
พี่กดพี่กดพี่กด พี่กดพี่กด ไปพี่เดี๋ยวเรายกเขาล่มก่อนดีกว่าไป
อ่าเพราะมันจะร้อน
ไปพูด
มันจะร้อนมาก
นะไป
ระวังระวังมือแค่นั้นแหละพ่อ
ระวังนะ
มาทางนี้หน่อยนะอย่าไปใกล้
เออมันลื่นนะพี่
อืมสองรอบเลยแหละนี่
รบกวนพี่ผู้หญิงถือไอ้กระดาษโฟมให้หน่อย
ไม่วางบนโต๊ะได้เลย ตะกี้มันเป็นเป็นปูนมันจะโอ้ยอันตราย
อู้ระวังพี่ระวัง
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ย
ถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องละไม่เป็นไรละ
เอาวางเอาวางเอาวางกระดาษไหม
ไม่ต้องอันนี้มันเรียบอยู่ อ่ะเอาวางก็ได้เอามา
วางวางกระดาษหน่อยพี่วางวางกระดาษหน่อยพี่ยกขึ้นหน่อย พี่วางวางตรงโต๊ะล่างนี่พี่เก้าอี้โต๊ะล่างนี่
อ่า ระวังปลายมันชน
อ่าโอเค
โอ้
พ่อระวังปลาย
เป็นเป็นกระจกแกะสลักเหรอพี่
อืม อ่ากระจกเงาปกติเนี่ยแหละ
โอ้โหนี่สมัยรูปนี้เป็นรูปที่ในตำนานของผมเลยนะ
ก็ไปขโมยใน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 เพจนั่นแหละ
โอ้โห โอ้มีโลโก้ตาตำรวจด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหจอห์นนี่มือปราบอินดี้เพื่อประชาชนโอ้โหขอบคุณพี่ชายมากเลย
ครับครับ
คือเราสามารถเราใส่ไฟส่องไฟได้ใช่ไหม
ได้ครับ
มันต้องทำมันยังไง
ทำเหมือนกล่องไฟปกติเห็นไหมกล่องไฟเขาทำที่เขาโชว์ตาม ไอ้ร้านขายอาหารน่ะ
อืม อ่า
ที่ว่าขับรถกลางคืนก็เห็นไฟวาบเลย
อ่า
อืม
แต่นี่เรามาใส่กล่องเหมือนกัน
เนี่ยใส่กรอบประมาณนี้ก็ได
แล้วเรามาติด
้
อ่า
แล้วเราจะใส่ไฟอะไรก็ว่าไป
อ๋อ อ่า อืม
ก็สิ่งที่น่าจะเป็นกระแดงน้ำเงิน
อ๋อ
ใส่ เราจะวิ่งไฟขอบยังไงก็วิ่งไป
ใช่ไหม
มันก็จะงาม กลางคืนจะเด่นมากละ
เด่นนะแค่แค่แค่นี้ดูอย่างนี้ก็ยังสวยนะมาดูงานศิลปะ
อือฮึ
เท่ดูกล้อง อ่าถ่ายสวยๆให้ เอฟ ซี พี่ดูหน่อย นี่คือไม่ได้เตรียมกันอะไรเลยนะครับ
ทำไว้หลายเดือนแล้วล่ะแต่ว่า
ผม เอ้ยพี่ผมงงนะพี่มาเจอผมเนี่ยปกติวันนี้ผมว่าจะไม่เข้าโครงการพอดีมีลูกค้ามาจองแพจองที่พัก
อืม
ผมก็เลยอ่ะขับรถมาฝนตกเลยมาดูหน่อยเห็นพี่จอดรถเมื่อกี้ผมก็ถามว่าไอ้พี่บอกว่ามายกของช่วยหน่อยพอได้เดินไปดูโอ้ สุดยอดร้านอยู่ที่ไหนพี่เผื่อเผื่อเผื่อมีใครอยากสนใจอยากจะทำ
ก็ ตลาด ทุ่งศรีเมืองใช่ไหม
ตลาดเจริญศรี
เจริญศรีแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ่า มีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรไหม
มี
มี
ศูนย์อะไรพี่
ศูนย์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกนะครับ
หกห้าสอง
หกห้าสอง
เก้าเก้าแปดสี่
เก้าเก้าแปดสี่อ๋อแสดง
ร้าน ร้านแกะสลักไป
อ๋อพี่ก็ไปเอารูปจากในโซเชียลเนาะ
อ่าผมก็โมยเลยแหละ
อืมโอ้ขอบคุณมากเลย โอ้ที่ระลึกนี่ครับจากประชาชนให้กับตำรวจคนในผู้ชั้นผู้น้อยคนหนึ่งผมขอบคุณพี่มากเลยเดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบให้อย่างดีแต่ก็ต้องไปดูก่อนว่ามันใส่กรอบไงแต่สวยเท่
ให้ช่างให้ช่างที่เขาทำเป็นผู้แนะนำ แล้วเราค่อยเสริมว่าอย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหม
อ่า
ช่างที่เขาทำป้ายไฟเป็นน่ะ
เฮ้ยต้องหยุดต้อง ต้องอยู่ที่เราด้วยว่าเราต้องการข้าง backup สีแบบไหนด้วย
อ่า
ที่ว่ากลางคืนแล้วมันคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยหัน
ติดตรงนี้เลย
มาแล้วเห็นชัดเนี่ยเด่น
นี่นี่พูดถึงนะผมจะมาอยากอยากติดตรงนี้เลยนะนี่นี่
ติดตรงนี้เลยเดี๋ยวสวยใช่เนี่ยใช่ใช่
นี่ ผนังเวลา reception เวลา
ได้เลยอย่างงาม
เวลานักท่องเที่ยวผมมาถึงปุ๊บมาถ่ายรูปกันตรงนี้
ก็เห็น ก็เห็นกล่องไฟโค้กเป๊ปซี่ไหม
อ่า
ก็เหมือนกัน ที่ที่ทำข้างหลังจะมันจะออกมาหนาๆแล้วก็ไฟใส่ไว้ข้างในแล้วนี่เราจะเอาใส่ไฟอะไรก็ค่อย
อืม อืม
ค่อยทำไป
อืม อืม โอ้สวย
คิดว่าภาพนี้สวยสุดละแล้วแหละเออ
สวยสุดเลยพี่สวยแล้วผมชอบมากเลย เท่มาก ลวดลายอะไรพี่ทำออกมาได้สวยมากอืม ดูดิเหมือนจริงเลย
แต่เวลายกระวังนิดนึงอย่า อย่าวางแรงเด็ดขาดมันจะกระเทาะทันที
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็เดี๋ยวต้องเอากลับทุ่งนา
จะบินจะกระเทาะ
แล้วตรงนู้นยังเปิดอยู่ไหม
เปิดเปิดเปิดปกติครับที่นู่นก็เปิด
นี่จองห้องไว้แล้วล่ะว่าเออมานั่งกินชิวๆหน่อย
อ่ะขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับกับ
โอเค
คลิปน่ารักน่ารักนะครับกับพี่ชายคนหนึ่งนะครับผม ยืนอยู่ มาเจอได้เจอผมแบบผมก็ยังงงว่าเออแล้วพอได้เจอแล้วก็แกมีของฝากของที่ระลึกมาให้มอบให้นะครับก็เป็นงานศิลปะที่สวยงามจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับและคลิปนี้ก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกทั้งสองดูว่านี่คือสิ่งที่พ่อสร้างสะสมมาก็คือสิ่งที่พ่อ ช่วยเหลือชาวบ้าน คิดดีทำดีของตนของคนของงานมาโดยตลอดวันหนึ่ง ก็ยังเห็นมีประชาชน ชาวบ้านเขาเห็นนะครับเขารักพ่อเขาชื่นชมในตัวพ่อวันนี้นะครับเขา คุณพี่ทั้งสองก็ได้เอาของมามอบให้พ่อเก็บคลิปนี้ไปให้ลูกสาวกับลูกชายดูให้หนูโตขึ้นนะหากหนูสร้างประโยชน์ให้สังคมไม่ได้หนูอย่าสร้างปัญหานะลูกเห็นไหม วันหนึ่งก็อาจจะมีใครที่เขารักเราและชื่นชมเรา อา อาจจะไม่ใช่เป็นของที่มีมูลค่าหรืออะไรเขาอาจจะส่งรอยยิ้มและให้ความรักและกำลังใจให้กับหนูจำคำสอนพ่อไว้นะลูกแล้วพี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้อย่างดีนะผมตั้งใจจะหาที่
ครับ อืมอืม
ที่ให้คนได้เห็น
ตรงนี้แหละ
นี่แหละ มุม
เพราะของชิ้นนี้มันไม่ใช่ของที่ผม
กับตรงนั้นอะไอ้ที่อะไร
อ่าเดี๋ยวหาจุดที่เหมาะสมเพราะของชิ้นนี้พี่ทำออกมาจากหัวใจมอบให้ครับตำรวจไทยคนหนึ่งอ่าซึ่งเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เลยว่ามันมีของแบบนี้ผลิตจำนงจำหน่ายเกิดขึ้นในเมืองไทยซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นพูดตรงๆ
ที่ อ่า ชิ้นเดียว
อาจจะผมอาจจะไม่เคยได้ท่องโลกท่องสื่อข่าวสารกับงานศิลปะพวกนี้แต่วันนี้ผมได้รับก็ถือว่าเป็นของที่มีมูลค่าทางจิตใจผมผมจะเก็บไว้อย่างดีและอีกอย่างหนึ่งผมได้มาจากความรักที่ประชาชนมอบให้ด้วย มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะ ขอบคุณมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอายกขึ้นรถนะ ไอ้กดไอ้กดไอ้กด ไอ้กดไอ้กด ไอ้กดไอ้กด อามอาม อามอามช่วยช่วยมาช่วยยกของหน่อยวิธีอันนี้อันนี้ผมจะเอาไปไว้ทุ่งนาผมก่อน
อ่าได้ได้
เอาใส่ท้ายรถเหมือนพี่เลยใช่ไหม
อ่าเอาต้องเอากล่องรองเหมือนเดิมนะ
มีไผ่บ้างแน่ว่ายุหัน กล่องเราวางแค่นี้ใช่ไหมพี่
อ่าแค่นี้แหละ
สามคนเท่านี้แหละ
กันลื่นเฉยๆ
อ่าโอเคโอเคไอ้บ่เป็นยัง อ่า
แล้วไปเปิดห้องไปที่นู่นหรือมาเอาที่นี่
อ๋อวันนี้พี่เปิดห้องไว้จองไว้ใช่ด้วยใช่ไหม
ห้องเก้าห้องเก้า
อ๋อเหรอโอ้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่งั้นอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของเก็บขึ้นรถไว้ไปไว้ที่ทุ่งนาของผมก่อนนะครับรูปนี้นะครับกล้องมาถ่ายดูชัดๆนะเป็นภาพอันแสนคลาสสิกนะครับ
สมัยไหนนี่กี่ปีมาแล้ว
อืม รูปนี้เป็นรูปสมัยผมอยู่คอมมานโดกองปราบนะครับ
อ๋อ
อ่าเป็นรูปที่อยู่ในความทรงจำอ่าเป็นรูปที่อยู่ในตำนานเรื่องราวของความทรงจำดีๆนะครับ แล้วผมจะเก็บไว้เล่าสู่ลูกหลานฟังและขอถ่ายกับพี่ไว้เป็นที่ระลึกและขอบคุณมากนะพี่ที่ได้ผมได้รับจากหัวใจของประชาชนและผมสัญญาผมก็จะเป็นตำรวจที่ดีต่อประเทศชาติและบ้านเมืองและประชาชนต่อไปนะพี่นะนี่คือสิ่งที่ผมจะตอบแทนพี่นะครับอ่ะขอทุกท่านดูคลิปนี้คลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้อ่าก็ฝากไปถึงน้องๆเยาวชนนะครับหากสร้างประโยชน์ไม่ได้ขอแค่น้องอย่าสร้างปัญหาเขาพอพี่ขอเป็นกำลังใจทุกคนคิดดีทำดีแล้วกันเนาะสวัสดีครับ
ครับ ดีมากครับ